สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สำนักงานปศุสัตว์เขต เจ็ด ขอนำเสนอวิดีทัศน์เรื่องเชื้อแบคทีเรียจากจิ้งจก ตุ๊กแก และตัวเงินตัวทอง ฟังชื่อแล้วแปลกๆ และมาเกี่ยวข้องกันอย่างไร อย่างที่ทราบว่าสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้โดยเฉพาะจิ้งจกใกล้ชิดกับคน และอยู่กันแทบทุกบ้าน ยกเว้นตุ๊กแกและตัวเงินตัวทอง ที่ไม่ได้เห็นทุกบ้าน แต่ในฟาร์มหลายแห่งได้พบเจอสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ ด้วยฟาร์มของเกษตรกรรายย่อยในประเทศไทย มักพบเจอสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดเช่น จิ้งจก ตุ๊กแก ตัวเงินตัวทอง รวมถึงงูหลามเป็นต้น เป็นภัยคุกคามความปลอดภัยต่อปศุสัตว์ที่เลี้ยงไว้ นอกจากนี้สัตว์เหล่านี้ยังมีความเสี่ยงต่อการเป็นพาหะนำเชื้อแบคทีเรียไปสู่ปศุสัตว์ ซึ่งมีรายงานหลายฉบับพบเชื้อแบคทีเรียก่อโรคชนิดต่างๆ ในสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ และเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวหลายชนิดเป็นเชื้อโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคน หรือซูโนซีส ดังนั้นการควบคุมป้องกันสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เข้ามาในฟาร์มจึงเป็นสิ่งจำเป็น ทั้งยังสอดคล้องกับระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ ซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติพื้นฐานในฟาร์ม
ขอแนะนำสัตว์ชนิดแรกในคลิปนี้ คือ จิ้งจก เพื่อให้ผู้ชมได้ทราบรูปร่าง ลักษณะ และพฤติกรรมของจิ้งจก และรายงานการพบเชื้อแบคทีเรียชนิดต่างๆ ในจิ้งจก ตามที่มีรายงานในต่างประเทศ ชื่อสามัญ House Gecko หรือจิ้งจกบ้าน ชื่อวิทยาศาสตร์ Hemidactylus frenatus หรือจิ้งจกบ้านหางหนาม Hemidactylus platyurus หรือจิ้งจกบ้านหางแบน จัดอยู่ในจำพวก สัตว์เลื้อยคลานเลือดเย็น ในวงเก็กโคนิเด มีรูปร่างคล้ายกิ้งก่า ผิวหนังเป็นเม็ดเล็กๆ สีหลากหลาย อย่างเหลืองซีดถึงขาวเทา เปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อม ขนาดตัวเต็มวัย ยาว เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร อายุขัยสูงสุดประมาณ ห้า ปี ตัวเต็มวัยเมื่ออายุประมาณ หนึ่ง ปี แหล่งอาศัย เดิมอาศัยในป่าฝน พุ่มไม้ ปัจจุบันพบมากในเขตเมือง โดยเฉพาะบริเวณใกล้แสงสว่าง พบอาศัยกระจายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ และหมู่เกาะอินโดออสเตรเลีย พฤติกรรมของจิ้งจกมีดังนี้ ปีนกำแพง ล่าแมลงใกล้แสงไฟ ออกหากินกลางคืน ปลอดภัยต่อมนุษย์ และสามารถสลัดหางเพื่อหนีภัยและงอกใหม่ได้ บทบาททางนิเวศของจิ้งจก เป็นตัวควบคุมแมลง Pest Control เช่น ยุง แมลงวัน ปลวก และอื่น ๆ ซึ่งมีประโยชน์ทางสาธารณสุข เนื่องจากช่วยลดการแพร่โรคจากแมลงพาหะ เช่น ยุงได้ อาหารของจิ้งจกคือ แมลงหลากชนิด เช่น แมลงสาบ ผีเสื้อ แมงมุม มอด ตัวต่อ และอื่น ๆ เชื้อแบคทีเรียที่พบในอุจจาระ ได้แก่ ซาโมเนลลา สปีชีหลายสายพันธุ์ เช่น ซาโมเนลลา เวลเฟรเดน ซาโมเนลลา วอทิงตัน ซาโมเนลลา เล็กซิงตัน และอื่น ๆ และยังพบ เอเชริเชียโคไล ชิเกลลา สปีชี โปรเทียส สปีชี เอนเทโรแบคเตอร์ สปีชี และเคลบเซลลา สปีชี การพบเชื้อแบคทีเรียในอุจจาระของจิ้งจกมีความเสี่ยงต่อสุขภาพคือ เชื้อแบคทีเรียในอุจจาระสามารถก่อโรคในคนและสัตว์ได้ รายงานการติดเชื้อในคนนั้น มีการพบการติดเชื้อ ซาโมเนลลา เซโรไทป์ มุนเชน ในแคนาดา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สัตว์เลื้อยคลานตัวต่อไปที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ คือ ตุ๊กแก แค่คิดถึงก็รู้สึกขนลุกขนพอง ลองมาฟังดูว่า ตุ๊กแกนั้นมีรูปร่าง พฤติกรรม และเรื่องราวอะไรให้ทราบกันในวันนี้
ชื่อสามัญคือ Toquerre gecko หรือตุ๊กแกบ้าน มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Gekko gecko จัดอยู่ในจำพวก สัตว์เลื้อยคลานเลือดเย็น ในวงเก็กโคนิดา มีรูปร่าง คล้ายกิ้งก่า ผิวหนังมีสีเทา น้ำตาล ดำ ฟ้าอ่อน และมีจุดสีแดงอมส้มตามลำตัว ดวงตาสีเขียว ไม่มีเปลือกตา ผิวหนังสามารถเปลี่ยนสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อม สามารถปีนป่ายกำแพงด้วยฝ่าเท้าที่มีแผ่นเท้าที่รองรับน้ำหนักร่างกายตามแนวตั้งในระยะเวลานานได้ มีร่างกายแข็งแกร่งด้วยหางที่กึ่งยึดจับได้ หัวใหญ่และกล้ามเนื้อกรามแข็งแรง ขนาดตัวเต็มวัย ยาว ยี่สิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตร อายุขัยสูงสุดประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี ตัวเต็มวัยเมื่ออายุประมาณ หนึ่ง ปี มีแหล่งอาศัยอยู่ในป่าร้อนชื้น แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ พฤติกรรม ออกหากินกลางคืน เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุ ชอบกัดกันเอง บทบาททางนิเวศของตุ๊กแก เป็นตัวควบคุมแมลง pest control เช่น ยุง แมลงต่างๆ ที่เพาะนำโรค ซึ่งมีประโยชน์ทางสาธารณสุข เนื่องจากช่วยลดการแพร่โรคจากแมลงพาหะ และเป็นการควบคุมแมลงศัตรูพืชด้วย อาหาร คือ เต่าทอง ยุง แมงมุม ตั๊กแตน มด มอด ปลวก จิ้งหรีด อาจจะกินหนูตัวเล็ก นก และอื่น ๆ เชื้อแบคทีเรียที่พบในลำไส้ของสัตว์ ได้แก่ Salmonella species หลายสายพันธุ์ เช่น Salmonella enterica subspecies enterica Salmonella enterica subspecies arizonae และ Salmonella enterica subspecies huttanae อีกทั้งยังพบว่าเชื้อ Salmonella enterica ทั้ง สาม subspecies เป็นเชื้อแบคทีเรียต้านทานต่อยาปฏิชีวนะด้วย และยังพบเชื้อแบคทีเรียดื้อยา เช่น แบคทีเรียกลุ่ม Lactose Positive Enterobacteriaceae ด้วย ความเสี่ยงต่อสุขภาพ คือเชื้อแบคทีเรียในลำไส้สามารถก่อโรคในคนและสัตว์ได้ ถ้าสัตว์ชนิดนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมเครียด จะทำให้เกิดการเพิ่ม การแพร่เชื้อก่อโรคระหว่างคนและสัตว์เพิ่มขึ้น ภัยคุกคามของสัตว์ชนิดนี้ คือ มักถูกล่าเพราะมีการนำมาใช้เป็นยาแผนโบราณ และมีการนิยมนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงมากขึ้น สัตว์ตัวสุดท้ายที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ คือ ตัวเงินตัวทอง ฟังชื่อแล้วเป็นสิริมงคล มาฟังกันดูว่ามีพฤติกรรมอะไร และก่อให้เกิดอันตรายอย่างไรบ้าง
ชื่อสามัญคือ Asian Water Monitor มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Varanus salvator จัดเป็นสัตว์จำพวก สัตว์เลื้อยคลานเลือดเย็น อยู่ในวงศ์วารนิเด รูปร่าง คล้ายกิ้งก่า มีลิ้นสองแฉกคล้ายงู มีเกล็ดปกคลุมลำตัว ไม่มีต่อมเหงื่อ แต่มีต่อมน้ำมันสำหรับป้องกันการสูญเสียน้ำ ผิวหนังมีสีน้ำตาลเข้มหรือดำ และลวดลายตามลำตัวเป็นดอกสีเหลือง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยจุดเหลืองจางลงเมื่อมีอายุมากขึ้น ขนาดตัวเต็มวัย ยาว สองจุดห้า ถึง สาม เมตร เมื่อตัวเต็มวัย อายุขัย สูงสุดประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี ตัวเต็มวัยเมื่ออายุประมาณ สอง ปี แหล่งอาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ พบได้ตามแหล่งน้ำจืดและน้ำเค็ม พฤติกรรม มักออกหากินกลางคืน ดุ ใช้หางเป็นอาวุธฟาดศัตรูแล้วใช้ปากกัด ชอบอยู่ใกล้น้ำ สามารถว่ายน้ำ ดำน้ำ และขึ้นต้นไม้ได้อย่างชำนาญ บทบาททางนิเวศ กลังคลานมีบทบาทในการเป็นตัวเก็บกวาดซากสัตว์ แล้วยังช่วยกำจัดแบคทีเรียก่อโรคในซากสัตว์ เช่น Salmonella species และ Shiga toxin producing bacteria รวมถึงแบคทีเรียที่ถูกพบบนตัวแมลงที่เป็นพาหะนำโรคที่ซากสัตว์ด้วย อาหารของตัวเงยตัวทองคือ กินของเน่าเปื่อยหรือซากสัตว์ อาจกินสัตว์ที่มีชีวิต เช่น ไก่ เป็ด ปลา ปู เต่า นก และไข่นก หนู จิ้งเหลน และอื่น ๆ เชื้อแบคทีเรียที่พบในลำไส้ของสัตว์ ได้แก่ Anaplasma species Anaplasma phagocyticum Borrelia species Burkholderia species Escherichia coli Staphylococcus aureus Staphylococcus species Aeromonas hydrophila Citrobacter freundii มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ คือเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ตัวเงินตัวทอง สามารถก่อโรคในคนและสัตว์ได้ ภัยคุกคามของสัตว์ชนิดนี้ คือ สัตว์ชนิดนี้ถูกล่า เพราะมีการค้าหนังนำเนื้อมารับประทาน และไขมันนำมาใช้เป็นยาแผนโบราณ
การป้องกันให้สัตว์ที่เลี้ยงไว้ห่างไกลจากสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ มีหลายวิธีดังนี้ หนึ่ง ปิดรูรั่วอาคารโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เข้ามาในอาคารโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ได้ สอง ทำความสะอาดอาคารโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ เพื่อไม่ให้มีเศษอาหารสัตว์ ซึ่งเศษอาหารจะทำให้สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เข้ามาในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ได้ สาม เปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดไฟแสงสีขาวมาเป็นหลอดไฟแสงสีเหลือง Bug Lights หรือ Sodium Vapor Lights ด้วยแสงสว่างจะดึงดูดให้แมลงต่างๆเข้ามา และจะทำให้จิ้งจกเข้ามากินแมลง
สี่. วางกาวดักจิ้งจกตุ๊กแก Gecko Trap ภายในโรงเรือนเพื่อดักจับจิ้งจกตุ๊กแก ห้า. วางหลอดไฟล่อแมลงให้ห่างจากโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงเข้ามาใกล้อาคาร ซึ่งจะทำให้สัตว์เลื้อยโยยคลานเหล่านี้เข้ามาในอาคารโรงเรือนได้ หก. ตัดกิ่งไม้ ต้นไม้ใกล้โรงเรือนประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรจากโรงเรือน รวมถึงนำเถาวัลย์ที่เลื้อยปกคลุมกำแพงหรือผนังอาคารออก แล้ววางกองฟืนหรือวัสดุอุปกรณ์ให้ห่างจากพื้นดินอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตร เพื่อทำให้จิ้งจกไม่สามารถเข้าถึงโรงเรือน เจ็ด. ลดความชื้น เพื่อลดโอกาสการเป็นที่อยู่อาศัยของจิ้งจก ด้วยจิ้งจกชอบอยู่ที่ชื้นแฉะ และที่ชื้นเหมาะเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงด้วย
ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่ได้เข้ามารับฟังจนถึงตอนนี้ และขอได้โปรดติดตามเรื่องต่างๆ ที่ทางสำนักงานปศุสัตว์เขต เจ็ด จะได้นำเสนอมาให้ฟังในโอกาสต่อๆไป